โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการโฟคุงเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ให้กด sub channel ผมหน่อยนะครับ กด sub channel ผมผมทำ channel ของผมในโทรศัพท์นะครับ นะฮะ พิมพ์ไปนะครับว่า F เนี่ย F ทีเนี้ย O L K K พิมพ์ใหญ่โอ้ F O L K K U N G นะครับ แล้วก็เว้นตามด้วย R G นะครับผม กดนี่ค้นหาไปเลย แล้วคุณจะเจอ channel นี้นะครับ อันนี้เป็นโฆษณานะที่อยู่ในเกม นะครับ นี่ครับก็ มาดูคลิปนี้ นี่ครับ แต่ที่เห็นว่ามันเขียนว่าโฟคุงพียูนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมจำชื่อ ไม่ได้ว่ามันเป็น อาร์ จี ครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น พี ยู แล้วอยู่ดีมันก็เปลี่ยนไม่ได้ ก็เลยต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าจะค้นหาผมให้พิมพ์ว่าโฟคุง อาร์ จี นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีคลิปอยู่กี่คลิปวะ มีคนกด sub อยู่ห้าคนนะครับ มีคลิปอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคลิป นะครับ ก็มาฟัง มาดูคลิปของผม อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะว่าเป็นโฆษณา นี่นะครับ เนี่ยเกมซ่อนแอบ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่าน
นี่ครับก็เสียงเสียงก็ แตกๆหน่อยนะฮะ อันนี้เกมไดโนเสาร์อันนี้แท็บเตอร์เคยเล่นไหมครับแท็บเตอร์ มาฟังเพลงแค่โสดแต่นี่มันเขียนว่าแต่โสดนะฮะ อันนี้ผมเขียนผิดน้องเขียนไม่ได้
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ
เสียงอะไรวะ ไอเสียงตึ๊ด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 นั่นนะครับมันเป็น
โฟ คุง อาร์ จี นะครับ
มันเป็นเอ่อเสียงแอร์นะครับ มาฟังเพลงกันเลย
อันนี้ก็จะมา
ฟังเพลงกันเลย
ฟังเพลงที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือเพลงแค่โสดนะครับโอเคครับมาเริ่มมาเริ่มฟังกันเลยนะครับผม ขอไม่พูดอะไรนะครับ
เสียงมันผมไหม ก็ผมเนี่ย เพลงก็มีความเร็วสามนาทีนะครับ ไม่ค่อย ได้ไปเลย ไม่ขอได้
กับคนที่มันหมดใจ
หมดแล้ว
เมื่อหมดเวลาก็ไป จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตาย
ผมเผลอร้องไปนิดนึงนะ
เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้น เพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกันเป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดิน จะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญ แก้วนี้ให้รักห่วยแตกจะเมามันก็ไม่แปลก จะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมา ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่จริง ต้องมีสักวัน
ฟังให้จบเลยนะ
หน้าหนาวเข้ามาในที่ห้องหัวใจยังว่างก็โสดอีหลี บ่แม่นเศรษฐีหัวใจห่างห่างถึกทิมถือควางสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา จะถามฮอดความเราบ่ไอ้บ่เคยไปลอกไปบ่เคยที่ไปเสียแต่ที่ผ่านมาก็ถือแต่เขาตะปาโชคมันบ่เข้าเขามันมีบุตรกรรมบางคือสร้างมันเป็นตาสร้างแต่สูโสดอีกปีก็คือสิบ่เป็นหยังเป็นตาสร้างหาทำหาขัวรักอีสานสโลอีที่บ่พี่ยัง ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย
ฟังรู้สึกมันฮะ
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่จริง ต้องมีสักวัน ต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นแม้เพียงเงา ในวันที่เราเสียใจ จะเปลี่ยนชีวิตเราไป แค่ว่าตอนนี้มันท้อแต่เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เจ็บน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาดิมาโยกย้ายให้คนที่ตายจากใจดิวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจมาในวันเดิมที่พลาดไปเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
แค่เขาบ่ฮักบ่สนบ่แคร์บ่ได้ใส่ใจ แค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไป อย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมันฉลองดีใจ Nobody ใครตะโกนให้ดังๆกูยังไม่ตาย
มันมากครับ <laughs>
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น
อย่าลืมไปกดด้วยนะ โอเคครับก็ แค่นี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากกดซับนะฮะ อย่าลืมกดด้วยนะ สวัสดีครับ